Hei hei. Hei, kan jeg spørre om pris? Hva koster per én game?
For én runde så er det 60 kroner på dagen, og så
60 kroner per game eller? Per hva? 60 kroner per game. นี่สองสาวค่ะ สาวสวยนะคะ สาวสวย <laughs> สาวสวยของวันนี้เราจะพามาเล่น Bowling นะคะ นี่ค่ะราคาอยู่ตรงนี้นะคะ 60 per piece per ครั้ง 80 นะคะ นี่ค่ะ 460 per bane นะ 630 per bane นะคะ
สาวๆคอยบริการ
โอเค Tusen takk Tusen takk จ้ะ
ค่ะ
Tusen takk เด่นตลิศไออีซักเนี่ยเห็นไหม Hei hei, hva heter du? Sara. โอ้ beautiful จ้ะ beautiful. Du er flink for spiller ละ
Hæ?
Du flink อะไร
Ja?
โอ้ย เดี๋ยวไป se ไป se โอเค vi se กลุ่มไทยเรานะคะ กลุ่มไทยของคนไทยที่อยู่ในนอร์เวย์นะคะ วันนี้จะพามาเล่น อะไรนะ Bowling นะคะ นี่กลุ่มไทยเรานะคะ สาวๆมากลุ่มเลยนะคะ ลูกเด็กเล็กแดงก็เยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เล่นกันนะคะ ป้าสุสานนี่ค่ะ แกยังเก่งนะคะ ป้าสุสานนี่เก่งมากเขาบอก คนสวยค่ะ คนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอถามหน่อย ถามหน่อย ขอถามเกี่ยวกับสมาคมเราหน่อยค่ะ ว่าเราเปิด
ว่าที่ประธานในอนาคต
ก็นี่ไง ก็เนี่ยถามว่ากลุ่มของเรานี่เปิดขึ้นมาได้นานเท่าไหร่แล้วคะ
นานนานเท่าไหร่ อันนี้
ประมาณ
เข้ามาแต่ว่านานนานมากแล้ว
นานมากแล้วเหรอ
ต้องถามครูมนต้องถามประธาน
เอาเหรอโอเค โอเค ได้ได้ได้
หนูมาที่
ลูกหลานคนไทยนะคะ ลูกหลานคนไทยนี่ถ่ายเฉพาะกลุ่มของเรานะคะ เขาเกิดที่นี่เหรอหลานสาว พ่อแม่เป็นน็อตหมดเลย อ๋อไม่น่าเขานั้นอ๋อไม่ใช่ไทยใช่ไหมอ๋อเออ มันเป็นช่วงวันหยุดนะคะ คนถึงเยอะมากวันนี้เต็มหมดเลยค่ะ ดูคนค่ะ เต็มทุกรางเลย คนเต็มหมดนะคะ วันนี้กลุ่มไทยเรามาก็มาเป็นกลุ่มนะคะ มาหลายคนนะคะ ลูกหลานคนไทยมา Hvor gammel er du อ่ะ Hvor gammel er du? Hvor gammel er du? Hvor gammel? โอ้ เป็นสาวอ่ะ veldig fin สวยสวยสวย แค่15 ปีนะคะ แต่สาวสวยมากนะคะ นี่ความสามารถของเด็กๆนะคะ เอาความสามารถของเด็กๆไทย เนี่ยเขาเล่นอย่างเงี้ย ซิกแซกมาอย่างนี้ค่ะ อีซักเนี่ยเป็นลูกฝรั่ง เอาไม่ถึงลูก เห็นไหมคะลูกหลานไทยไอ้ยุ้ยเปล่านะใช่ยุ้ยเปล่าวะ เนาะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยุ้ยใช่ไหมยุ้ย โอ้เธอมีน่ารักว่ะถ่ายได้ไหมลูกชายถ่ายได้ไหม
โทษค่ะ ลูกสาวค่ะ
ถ่ายได้เนาะโอ้น้องยุ้ยเขามีหลานมีลูกน้อยน่ารักมากเลยฮัลโหล ฮัลโหลลูก เอา มาแล้วมาแล้ว นี่ค่ะลูกหลานคนไทยนะคะ มันเพลงเจเป็นป้าซูซานเรานะคะ คุณครูคะสวัสดีค่ะคุณครูมนคะคุณครูคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะหนูจะถามว่ากลุ่มของเรานี่เรามีมาประมาณตั้งแต่เมื่อไหร่คะคุณครู
2018
2018ใช่ไหมคะโอ้หลายปีแล้วนะคะ2018
มีเยอะต้องแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ
ไอ้คุณครูตอบนี่รู้แล้ว2018ค่ะ
กลุ่มเราเริ่มแล้วนะคะ Ladda ก็เป็นคนแรกที่โยน Bowling นะคะ
เก่งนะ
พวกคนไทยอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ
โอ้ยเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ลงรางไปแล้วลูก นี่ลูกหลานคนไทย เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ นี่ค่ะดูดูดูโอ้ยเอียงซ้ายเอียงขวาไปได้ โอ้ยตกราง โอ้ยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย โอ้ยมันไม่ถึงแน่ๆเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครั้งแรกเย้ ครั้งแรกนะครั้งแรกครั้งแรกนะครั้งแรก ครั้งแรกที่เคยเล่นป่ะ นี่นะถูกแล้วนะ โอ้หนักดู อยู่ไหนล่ะ ทีนะเธออีกที ครั้งแรกนะคะไม่เคยเล่นนะคะ โอ้ตกรางแล้วตกรางแล้ว เย้เหลือหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวใช้ได้อยู่ได้อยู่ รอบนี้จะได้เหมือนเมื่อกี้ไหมเนาะ โอ้ยไม่ได้แล้วเอียงโอ้โหไม่ได้เลยอ่ะ ไม่เหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ มันไม่ตรงอ่ะป้า
หนักอันนี้หนัก
หนักเหรออันนี้ได้ใช่ไหมโอ้หนักอ่ะ อันนี้ได้ไหม
อันนั้น8 โลไปเลย
นี่เหรอเออนี่พอไหว จับไม่ถูกอ่ะ เอาใหม่ลุง ลุงเอาใหม่เธอต้องแพนกล้องไปตรงโน้นด้วยนะ ได้อยู่ที่นี้ได้โอ้ยลงอีกแล้วไม่ได้ที่ได้ไม่ได้มา
ยากอยู่นะคะสำหรับมือใหม่อย่างเราค่ะ
ป้าสุสานนะคะป้าสุสาน ป้าสุสานเป็นแชมป์อยู่โอ้ยเกือบไปแล้วป้าเหลืออันเดียวอันเดียวเยี่ยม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 ค่ะ นี่ของกลุ่มลูกหลานค่ะ เย้ อันนี้เพื่อนลุงแล้วนะคะเพื่อนลุงจะเล่นมั่ง นี่เขาก็ลองแชมป์อยู่เหมือนกัน อ้าว ไม่ได้กันก็ไม่ได้เลยรอบนี้ เอาได้อยู่รอบนี้ได้อยู่ลุง เอ้ยเหลือ3นี่เราค่ะดูป้ายกระดานนะคะ Ladda นำนะคะได้6แต้มอยู่คนเดียวนะคะ ครั้งแรกนะคะที่เล่นนะคะ Ladda ได้6แต้มนะคะ
ตอนท้ายป้าซูซานครองแชมป์ค่ะ
Ladda นำอยู่นะคะตอนนี้
อันดับหนึ่งค่ะ
ไม่เคยเล่นนะคะครั้งแรกนะคะที่เล่นนี่ เอาอีซักไปอีซัก นี่อีซักโอ้ยลงล่องไปแล้วซัก
แต้มรวมกันไงนะ
อ๋อแต้มรวมกันใช่ไหม
เอา 106 106แล้วนั่น
อ๋อ
ร้อยเลย
เรา73ป้าสุสานได้27นะคะ เราได้9แต้ม
ของแต่ละคน
เอานี่ค่ะไปแล้วค่ะ นี่กลุ่ม
สวยสวยสวย
อ่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพามาเล่น Bowling นะคะก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ
ต่ออีกค่ะ ยังไม่จบเกมค่ะ เล่น Bowling เพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีนะคะ แล้วก็ลูกหลานไทยจะไม่ลืมเมืองไทยค่ะ ไม่ลืมภาษาไทยค่ะ ได้มาเจอกัน นัดรวมตัวกันเดือนละหนนะคะ
ตอนนี้ป้าสุซานมาเบอร์1นะคะแล้วก็ตามด้วยลุงนะคะ ป้าสุซาน95นะคะเราอยู่อันดับที่เราได้61ค่ะ61เรามาเป็นอันดับ ลุงเท่าไหร่
70 กว่าเท่าไหร่
ลุง77เมื่อกี้เห็นแวบๆนะแล้วก็เราเป็น61นะคะมาเล่นครั้งแรกก็พอได้อยู่ได้6ได้เท่านี้ ก็ยังโอเคอยู่นะคะ ตอนนี้ป้าสุซาน คนเก่งกว่าเพื่อนนะคะป้าสุซาน
ได้อยู่ เย้สุดยอดละ เหลือ3ลูก อ้าวกำลังเลือกลูกนะคะ กำลังเลือกลูก ไป โอ้ไม่เป็นไรค่ะลงคลอง ไปอีกรอบนะคะจะได้ไหม
เกมหนึ่งจะได้คนละหลายรอบอยู่นะคะ
โอ้ เยี่ยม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 
นี่ป้าซูซานค่ะแชมป์ค่ะ
เยี่ยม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 
ลุงก็เก่งค่ะเป็นรองแชมป์อยู่ รอบสุดท้ายของเรานะคะก็ได้อยู่ ออกกำลังค่ะออกกำลัง
ดีดีดี
หนึ่งรอบเขาให้โยนคนละ2ลูกนะคะ หนุกหนานค่ะได้ออกกำลังกายด้วย
ดีดีดี
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพามาเล่น Bowling นะคะก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ
โอ้ยไม่เห็นเลยว่ะจับไม่เห็นเอา
บ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ลุงอะ
บ๊ายบายค่ะ
bye bye ให้หน่อย bye bye ให้หน่อย
สวัสดี ค่ะ
bye bye นะคะ